นี่ ผมจะบอกเลยนะ งานทุกวันนี้นะ วิ่งไปเถอะ เออ จะลำบากจะไงก็วิ่งไปเถอะ ทำไปเถอะ งานอะไรก็ได้ ทำแล้วมันได้ตังค์ มึงดูไอ้พวกบรรลัยนี่ดิ ไอ้ชิบหาย เออ เขาจ้างมาวิทย์น้ำ เออ แมคโครกับ 10 ล้อมา หกล้อมาตักแม่มเลย เออ ของแท้จริงๆ ว่ะ ไอ้สัตว์ละชาติไหนจะหมดวะ <laughs> ไอ้เหี้ย คิดเป็นนานบานาน่าโบ๊ทเลย ดู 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 เดี๋ยวดูมันขี่ขึ้นมา เออ ทำไปเถอะ อันไหนที่มันได้ตังค์ชัวร์ ทำไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวดู บรรลัยชิบหายเลย เหี้ย ชอบว่ะทีมงานเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ธรรมดาโลกไม่จำ ไอ้สัตว์ <laughs> บรรลัยที่สุดในโลกเลย เออ ดู ดู เข้าท่าเว้ย เออ เออ เข้าท่าเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ตักน้ำแม่มเลย ดินไม่วิ่งแล้ว เขาไม่จ้างวิ่งดินแล้ว วิ่งทอยน้ำ <laughs> แสบแน่วะไอ้ห่าเอ้ย สู้ๆ กันไปครับผม